เดือดหรือยังน้ำเดือดหรือยัง เมื่อกี้เราผ่อนน้ำไว้เนาะ นี่จะทำแบบนี้นะ ต้มยำกระดูกหมู จะเอาพริกใส่เลยนะคะพริกแห้งพริกแห้งใส่เลยจ้ะ เอาแบบจัดจ้านเลยจ้ะ จ้าจ้ามีน้ำมะขาม นี่น้ำมะขามจ้ะ แค้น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 เลย แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าด้วยนะจ๊ะ อืม ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม <laughs> ว่าเค็ม ต้มยำต้องใส่ น้ำตาลไปนิดหนึ่งค่ะ จะได้ดู มีรสชาติขึ้น น้ำตาลจ้ะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะน้ำเดือดแล้วล่ะ กี้เนี่ย เสียงดังก็เลย นี่นั่นพักไว้ก่อน ผงปรุงรสนิดนึงนะจ๊ะผงปรุงรส นี่ ใบมะกรูดก็แช่แข็งไว้นะคะทุกท่านจ๋า ซื้อมาจากตลาดแล้วก็เป็นเขาแช่แข็งมานะ จะสุดๆเหมือนบ้านเราไม่มีนะคะ ต้มยำละผักผักเราก็มีแค่ผักชีนะคะต้นหอมแล้วก็ตังโอนะคะ เนาะผักใส่เนาะเดี๋ยวไปเก็บผักชีในกระถางก่อนข้างนอกนะคะพี่น้อง นี่เดือดแล้วจ้ะ เดือดแล้วจ้ะ นี่ก็คือ หมูที่เราต้มไว้นะกระดูกหมูนะคะมีอ่อนมั่งมีแก่มั่งปนกันไปจ้ะ แล้วเราก็จะใส่เลยเนาะ นี่ กระดูกหมูอ่อนนะคะ ต้มไว้ค่ะต้มกลัวกลัวมันไอ้นั่นนะกลัวมันไม่ร่อนจากกระดูกมันเนาะ เดี๋ยวมันจะแทะยาก <laughs> พูดไปด้วยเนาะ ต้มต้มเอาน้ำมันมันออกก่อนไงเรื่องของเรื่อง มันมันเยอะ นี่ กลัวมันกระเด็นถ้าเทลงไปเลยก็ น้ำกระเด็นอีก เตาก็เลอะก็อย่าว่ากันนะคะ มีกระทะข้าวผัดให้ลูก นี่ ทำข้าวผัดให้ลูกชายก็ชอบใส่ผัก ใส่กะหล่ำเนาะ เตาเลอะก็อย่าว่ากันทำกับข้าวมันก็เลอะอยู่แล้วละจ้ะ นี่กระดูกอ่อน ก็ต้มไม่นานนะคะ เพราะว่าหมูมันก็สุกแล้วก็เปื่อยแล้วเนาะ ก็ให้มันร้อนแล้วก็เครื่องเราก็ปรุงแล้วเนาะ เครื่องเราก็ปรุงรอชิมอย่างเดียว <laughs> รสชาติมันจะได้ไหม เอ้ย เดี๋ยวก่อนรอน้ำเดือดก่อน นี่ไงผักชีเรา นี่ ผักชีเรานะคะ ผักใส่นะคะ ไม่มีเยอะวันนี้ ไม่ได้ใส่กะหล่ำไม่ใส่จ้ะ หัวหอมนี่เอามาต้มใส่นี่ชอบนะ หัวหอมหั่นเป็นอย่างนี้เลย ต้มใส่ รอมันเดือดก่อนจ้ะ เปิด เปิดไฟสองก่อน เปิดไฟสอง เปิดไฟสองก่อนจ้า เสียงคุยกันโจเจียโจเจียนะคะ พี่น้องจ๋า เสาร์อาทิตย์ก็อยู่กันครบเนาะ ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดหรือเสียงอะไรก็แล้ว นี่นะคะ ชิ้นนี้ใหญ่มากพี่น้อง <laughs> เอาไว้แคะ เอาไว้แคะ อืม อร่อย ขาดขาไปอย่างเดียวนะคะ ขาที่จริงอะซื้อมาไว้ตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ไปอีก ซื้อมาแล้วก็มาหั่นหั่นหั่นเอาคือแข็งไว้ แต่ทีนี้มันหมดมันไม่ได้ไป ไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไป ใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดจ้ะ นี่ไม่เกาะแล้วนะ ไม่เกาะแล้วนะ พอแล้ว อร่อยแล้ว อืม ได้ที่แล้วจ้ะ หมูเราก็ไม่เหนียวแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะใส่ ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ จะมีผักชีเนาะนี่ผักชีใส่ลงไปเลยมะเขือเทศใส่ลงไปเลย มะเขือเทศนะคะลูกเล็กนะลูกใหญ่ไม่ได้ซื้อ <coughs> ต้นหอมนะคะผักเราก็ล้างแล้วนะ นี่ แล้วก็กัสเซอรี่นะคะ ตังโอใหญ่ตังโอใหญ่ ผักนี่ไม่ต้องสุกมากนะสุกมากมันก็ไปสุกเดี๋ยวมันก็ไปสุกในหม้อ นี่ อยาก เปรี้ยวนิดนึงอืมเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเหี่ยวเหี่ยวนะคะทุกท่านจ้ะ นี่ ใส่แค่นี้พอจ้ะเพราะมันเปรี้ยวนิดนึง เสร็จแล้ว เดือดปักปักแล้ว เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า อาหารเรา อือหือ กระดูกหมู <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ได้ไหมนี่เรามาตักใส่ถ้วยเลยนะคะพี่น้องจ้า ตักเลยจ้ะปิดเตา อือหือ นี่ กระดูก อืม ของชอบที่สุดก็คือผักนี่แหละจ้ะ อืม น้ำก็ยังเดือดนี่อืม มาเอาแค่พอสวยเนาะ จะหอมนิดนึง นี่เตานี่ปิดแล้วนะแต่น้ำยังเดือดอยู่ สูตรของเราเองสูตรของลูอิส สตอรี่นะคะ นี่ มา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 ทานกันจ้าทานกันจ้า อือหือ